มาดูพัดลมไม่มีแรงตัวนี้ ไม่ได้โดบกาแฟแน่เลย กดเบอร์หนึ่งแล้วนะครับโอ้โหดูดูดู โอ้กว่าจะขึ้นดูดิ ตืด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 ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้ อะ โอ้โห นี่นะครับ ไม่มีแรงเขาบอกพัดลมไม่มีแรง อันนี้คือตัวที่ทำให้พัดลมมันไม่มีแรงนะครับ เขาเรียก capacitor ตัวนี้ใส่มาตั้ง 1.8 นะ ปกติ 14 นิ้วแค่ 1.5 นะครับ ตัวนี้ใส่มา 1.8 มิเตอร์วัดออกมาอยู่ที่ 0.75 นะครับ ลดค่าไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะหาค่า 1.5 ไมโครมาใส่ดูนะ อันนี้ของดีเด้อนี่เด้อ 1.5 ไมโครฟารัดขึ้นมา 1.52 เลยเป๊ะเลย เดี๋ยวมาลองดูว่าจะแหงไหม
เล่นก็สนุกสนุกได้
อะไรนะ
ช่วยกันก็เป็นเนี่ยหมดไม่ใช่น้อย งานเรือนนี่แหละช่วยเราอะ
แป๊บเดียวหมดเลย
อ้าวแป๊บเดียว
ลองโลดลองโลด
ระวังระวังระวัง
โอ้โหปริ๊ดเลยแป๊บเดียว
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
ได้ได้ผ่าน โอ้ไม่น่าจะรุนหวยเนอะ
<laughs> เบอร์สามจิ
มันจะไม่แรงเหมือนเบอร์
เออ ประมาณนี้เนาะ
นะประมาณนี้มันเพราะ
14 นิ้ว
มันไม่เข้ากับ16แต่อย่าไป สี่
<coughs> ไม่มีแรงนะเปลี่ยนซี
อืม
ตัวนี้แปลงใส่ลูกปืนเรียบร้อย
โอ้ย ปกติปกติอาจารย์ดี ดี
จะทำใช้เองดิ
เออ ทำได้เอง
<laughs> ทำไปใช้เอง
เห็นไหม
ใส่ลูกปืนมันก็จะทนนะและเงียบด้วยนะ
เงียบ
ลูกปืนเงียบ ไม่ร้อน เปลี่ยนซี